มาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กิน เข้า
เรา
หอมท้องก่อน
ขอบคุณครับ
มันบ่มานั่งพี่
จะนั่งทำที่บ่ อีกอีก ครับ
ครับ ครับ ฮ้อนทอง
มีผู้เบิ่งบ่เนี่ย
ฮะ
มีผู้เบิ่งบ่เนี่ย
กูถ่ายวิดีโอไว้มาบ่ มาเบิ่งสลบอะไร
ตัวมันไร
มันปลาหมึก
บัดเราว่าสั่งว่าแม่สั่งส้มตำ หาหมู สั่งเหล้ากับอัน กับซอฮักค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แล้วมันจะสิ ถ้าต่ำห้อยแข็งห้อยไงดิ
ไม่แข็งไง หอยแครงก็มีมันกีต้องสั่ง เหล้าหลวมเหล้าหอยแครงเหล้าปลาหมึก อืม เอาเลิศ
มันก็มือทำอะไรอย่างกินเบิดตีห้า
ครับผมครับว่า อืม
ที่เราพักมันบ่เราตำสอพักมันบ่
อืม ชัวจัง เลิศเวอร์
เนี่ย โอ้
ไม่ได้
ป่ะ
อยู่ใส่นะ
อยู่เมืองเลยนี่เนาะหน้าสนามบิน
โอ้ไปเที่ยวไกลแฮะ มาทหารปะ
<laughs>
บอก
ไปเออ น้อยหนึ่ง
อาสนามบินเรือเครื่องบินเขาตกอยู่สนามนั้นนั้นว่าอัน เครื่องบินน้อยพวกอันนั้นบอกพวกนักบินเขาขับบินหมดเลยจังเลย
ตกไหม น่าจะว่าตก
เป็นยังไงบ่ เออตกอยู่ทะเลนะ ตายจักคนหนังจักคน ตกอยู่สนาม
ไม่ได้ติดตามข่าวเลย คงจะว่าตกเลย
เลิกขึ้น เบิ่งนำโทรศัพท์เนาะเป็นตำรวจสั่นเพิ่งก็แต่งงานมาใหม่
ฮอตบ่
โอ้ยฮ้อนนะล่ะหนอนก็ตารางฮ้อนไร
ฮอนคักฮอนแน่ คนบ่ตกเลยอยู่ที่นะอยู่ว่าหยังตกอยู่เด้อ
เออ เออตัวเมื่อคืนนั้นมันก็แห้งเติบอยู่ก็ได้มันฮ้อนคือเก่าแล้วนะ
เมื่อคืนนี้ก็บ่ตก มื้อนั้นก็บ่ตกมื้อน้อยหาตกก็บ่ตก
ว่ามันว่ามันเซฟอยู่กดเบิ่งนี่นะเป็นของอยู่แล้วของอยู่มันคือบ่มีของมันตาแต่มันอยู่เซินคือว่าบ่มีบ่วะ
นี่ ป้าบ่ได้ผูกจักเทื่อบ่
เออ เรื่องวานเนาะแล้วว่าบ่ได้โทรเบิ่งคนนะเนาะเป็นจังได๋เมื่อคืนนี่นอนได้อยู่บ่โทรแต่แรงวานนี่ไม่โทรเบิ่งคน
โทรจะมาแรงว่านี้คือกันมื้อนี้บ่ได้ผูกใช่
บ่ได้โทร ถ้าไปคนสองคนก็บ่ใหญ่โตบ่
แม่
อันนั้นชอบคนเนี่ยว่าหากกินได้เฮ็ดมันอีบ่จ่อยเออมันอีบ่อ้วนบ่
ถ้ามาก็มาเฮ็ดคือกัน ทำเป็นสิบ
เนาะ
สองคนน่ะบาปานว่ามาเป็นสิบ
เบิร์ดกันจ้ะเนี่ย
อืม ไปเห็นกระปุนน้ำยามันเฮ็ดอยู่โรงงานไปผสมหมาฮ้อนไล่ไปซอกซื้อๆแล้วก็แรงมันนุ่งฮ้อน
อืมแต่ตลาดผสมมาติ
ซื้อเล็กน้อยตั้ง แต่ตลาดผสม ออนไลน์ไปซื้ออันนั้นอันเล็กน้อยเบิดนั่นก็เป็นพันอะยอไอแย่ก็ได้
อืมบ่ว่าละคันออกจากบ้าน
เออสิไปซื้อเสื้อบักแรงออนไลน์ แต่กินอย่างเดียวซื้อขนมมากินแล้วกินแล้วนั่นนอนแล้วไม่กินแล้วจะน้ำออนไลน์
กินน้ำแล้วก็อิ่มจ้ะ
เออ ถ้าไม่รู้เขาอยู่หงหันเขาบ่หันลงมาให้นอนก้องตารางแล้วฮ้อน ยังตามทะเลตามกุ้งบอกร้านนมมันก็ซื้อ
ตำกุ้งตำหอย
ตำไม่ย่างตำปลา ตำอันนั้นมาแต่มันหกว่าห้องเราซ่องหกแมลงบานนะ
อ๋อ
อ้าน้ำไปตาเล่นนี่จังยุ่งเลย
บ่
ตอนพ่อใหญ่โตมาเลยน้ำเมื่อวานเนี่ยไปเล่นโอ้น้ำกำลังเล่นจัง
น้ำหลงปะ
น้ำไปแต่เล่นจังมาก่อน
น้ำแต่เล่นเมื่อวานวันนี้ก็ไปไปอยู่ รถลงฮอดริมน้ำมุ่งกันเขานั่งอยู่ข้างโอ้ย
มันขึ้นแล้วหรือมันลง
มองยงนางในน้ำท่วมแล้วมองยงนางกินกะทิในน้ำท่วมพอดีเมื่อวานเนี่ย
อ๋อแสดงว่าน้ำขึ้นแล้วแม่นบ่เนี่ย วังหั้นน้ำลง
เออไปตาเล่นดีจังคนไล่ไล่เมื่อวานนี้ก็ได้
อืม
มาไหมลงมาเล่นไหม
<laughs>
แต่จวดมา น้ำก็ใส่ดีจัง
อืม
มาจนค่ำเมื่อคืนเนี่ยมาจนมืดขึ้นมาแล้ว
ห้ามเกรงใจบ่
ถอนได้เด้ผู้ใดก็ลงน้ำจี
ไปเอากันแบบ เออบ้านใต้ไฮเนื้อก็ได้หากันมาบ่มีมีแต่บ้านเฮาเด้อทางอื่นก็มาจากมาแต่ไสก็บ่
เขาเขา ปักมัง
เออตายก็คนเป็นร้อยบ่บ่หวานนะร้อยหนึ่งร้อยปลายบ่แม่คนน่ะบ่น้อย
อืม เจวุฒไปค่ายเราก็ได้ค่ายหรือนะ
ๆเออก็ค่ายดีมันมีเจ้าเดียวดิ
บ่ได้โหเบิ่งยำเลยนะโหแต่เมื่อวานเนี่ย
เออไอ้โถเบิ่งนี่ว่าเป็นของยงเออของอยู่ในโถปานนั้นของยงไปซอบอยู่ยังมันอยู่ห่างไกล
น้องแบบนะให้นะ
นั่นไงเราแบบก็อยู่หึงเอาซ้ำนี่ล่ะหากัดกินซะ
จ้าจ้า
น้ำปลาหลังเล่นเล่นเล่นเป็ดเนาะเบิดเนาะ
เล่นเป็นแม่กูก็เล่นเป็น เขาโหห้าก็โหแต่เฟซ
เลิศจัง
ตอนเป็นแม่สุดแต่น้ำแม่โอ้
เพื่อดีคัก ไก่ทอดเหล้าฮันเล เหล้าห้อยแข็งเหล้าปลาหมึกละกัน เนี่ยก่อนเนี้ย
สับผัก
สัวผัก นะพี่น้องคะ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บอีก มากันสองคนนึง
ทางเป็นสิบ
เฮียแตกอย่างใด ห้อยผู้ใหญ่เงาะ จ้ะ ห้อยนะ ไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องขา คุณค่ะ